เราพูดถึงสิ่งพิเศษที่จะบังเกิดขึ้นในโลกยุบระสีอริยเมตไจมาแล้วได้กี่ข้อนะจ๊ะอ่าข้ออันไหนต้องทวนดิจ๊ะข้อที่หนึ่จะไม่มีคนบ้าบ้าข้อที่สองจะไม่มีคนตาบอข้อที่สาจะไม่มีคนง่อยเบียวเสียหา คนที่สี่จะมีคนเจ็บคนป่วยได้ข้อที่ห้าจะไม่มีการัวอาฆาตมากร้ายอืมโอ้ห้าคอแล้วเนะาะซึ่งยุคนี้ไม่มียุคนี้มีทั้งหมดห้าอย่างนี่นะมีครบตติมไปเลยเออ นี่ก็เป็นข้าสังเกตว่าโอ้ยุคคนมีบุญมาเกิดรวมกันมากๆที่มีบาปน้อยๆมีบุญเยอะมากๆบุญเท่ากับบุงบาปสักคำปัน้นเงี้ยพอมาเกิดรวมกันเข้านี่สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้ใบเดียวกันนี่แหละแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยบาปเท่ากับบุงบุญเท่ากับปั้นอามาเกิดรวมกันโลกใบเดียวกันก็นี่แหละ เออก็จะเป็นสิ่งที่ตรงันข้ามกันมันเกิดขึ้นคนใบ้ป่าปัญญาอ่อนง่อยเปลี่ยนเสียขาโหอาฆาตมาการแรงต่างนี่เนะาะนี่จ้ะแปลว่าโลกใบนี้มันขึ้นอยู่กับเราอยากจะให้อะไรมันเกิดขึ้นแต่เราอยากให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นก็จงทำแต่สิ่งที่ดีๆมีศีลมีธรรม คือทําตามข้อปฏิบัติที่พระสัมม,สม,มาสัมพุทธเจ้าจะไปนค้นพบลงส่งค้นพบและก็นํามาสั่งสอนทําตามนั้นใช่คือศิลธรรมมีอยู่แล้วประจําโลกแต่ผูทจะไปนค้นพบในแต่ละย,ยุคเป็นครั้งแรกคือพระสัมม,สม,มาสัมพุทธเจ้าในแต่ละพระองค์แล้วก็ไม่รู้ตามลำพังอมาสอนชาวโลกด้วยและที่จะได้ความรู้ที่ perfect หรือสัมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะนี่เนาะในระดับ absolutely perfect ก็จะมีแต่ยุคของและสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเกิดขึ้นถ้ายุคนักคิดเกิดขึ้นนักปัญญาเกิดขึ้นอ๋อมัวเดอมัวเดออนี่ก็คิดดิน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้มันอาจจะอย่างงั้น หรือไม่กนาดเป็นอย่างนี้แล้วเป็นไงมั่เออเอามาใช้ได้ไม่ perfect ตุไม่สมบูรณ์เลยไอสังเกตดูว่าเอามาใช้แล้วคนบ้บ้าปัญญาอ่อนก็นยังมีอยู่นี่เนาะอะไรต่างๆเหล่านี้นจะแต่เสรีธรรมต้องพร้อมใจก,กันใช้กันทั้งโลกต้องเอามาใช้สิ่งดีๆจึงจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ และเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่อยู่บนโลกใบน,นี้เนี่ยเหมือนแก้วน้ำแหละเออเราจะเอาอะไรใส่ก็ได้เออมันแล้วแต่เรานะีนี่นะจ๊ะ <laughs> เราจะเอาอะไรใส่เออในจีกคุบเล้อเออใ <laughs> นที่เรา้ัโครนมาใส่เออ้ำกันแล้วแต่เรานี่ไงเพราะฉะนั้นห้าประการที่เป็นพิเศษนอกเหนือจาก ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่สิ่งดีๆทั้งเยอะแยะอันนี้เนี่ยจะเราท่องเอาไปท่องจำกันไว้นะจ๊ะวันนี้ก็จะมาถึงประการที่6สิ่งพิเศษประการที่6ของโลกในยุคนั้นคือโลกในยุคนั้นจะมีแต่ผู้คนที่มีรูปร่างสมส่วนงดงาม ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเพราะานี่อาชีพเสริมสวยก็ดีหรือเสริมเสียนี่เนะี่ย <c oughs> นี่นี่สปงสปาอะไรนี่ <c oughs> นี่บใบไกลๆเลยหมดไปอีกหลายอาชีพเลยนี่นะเครื่องสมบุกสมบวงอะไรเนี่ยหมดไปเยอะ <c oughs> หมดอาชีพอีก <c oughs> นี่นะเออจะใช้ยี่ห้อไหนนี่เนะี่ย ทำมดไปเลยแปลว่าอาชีพต่างๆเกิดขึ้นเพราะความไม่บริบูรณ์ของจิตใจมนุษย์ความพร่องของมนุษย์ทั้งกายวาจาและใจนี่หลยยิ่งมีอาชีพหลากหลายมากคือแปลว่ายุคนั้นกิเลสหนาปัญญายาบยิ่งมีอาชีพน้อยเท่าไหร่แปลว่ายุคนั้นกิเลสบางนี่นะปัญญาละเอียดเออ ยิ่งทำไมมีเลยเพระวายุคนคนมีบุญมาเกิดขึ้นเยอะผู้คนมีรูปร่างสมส่วนงดงามคล้ายๆชาวสวรรค์อย่างนั้นแหละที่เป็นเช่นนี้เพราะในอดีตชาติเมื่อพระองค์ทรงมาเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์พระองค์ทรงสละสิ่งของที่พระองค์รักแก่สมณะพราหมณ์ แก่บรรพชิตผู้มีศินและก็ยาจกวัีิพกอยูเ่เสมอเดี๋ยวที่พระองค์จะทรงทำชนิดตลอดระยะเวลาแห่งการสร้างบารมีกว่าแปดสบสงขายกับอีกแสนมหากับคือทำอย่างสม่ำเสมอนี่นะจ๊ะเป็นผู้ให้สละสิ่งของแรงต่างที่พระองค์รักไม่จะของเหลือ แต่เป็นของรักเออ,เอ,อห้อยนี่นะออนี่จ้ะแค่ผู้มีศีลมีธรรมแล้วคนยากคนจนด้วยนี่นะจ๊ะส่วนใครที่ทำตรงงานข้ามจะเ,เป็นคนตะนีแล้วก็ไม่เคยสะะสิ่งของที่ตนเองรักแม้ของที่ตัวเองไม่รักก็ยังไม่ให้ ระตรณีทีทีเดียวไม่ใช่เป็นบางทีทุกทีทุกทีทท่ด้วยทีทีด้วยอออ่านิตรณีทีเหนียวนี่นะไม,ไม,ไม่ให้แก่สัมณพาาราบหรือจาจกวันิพกเลย เออแม่สักครั้งเดียวไม่ให้เลยพวกนั้นก็จะไม่มีสิทธิ์มาเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระศรีอริยะเมตไตรยอย่างแน่นอนเออแปลกนะอุปติกาแก้บวชไม่ค่อยใหญ่ละลาเออรู้สึกอะไรอววรหนึ่งไม่เหมือนบางคนนะนี่นะ ที่ไม่ใช่วาสิกาแก้วเพราะบทวาสิกาแก้วไม่ได้เออเนีน่นะก็เป็นห่วงบ้านบอกโอ้ในฐานะเป็นผู้นำหัวหน้าครอบครัวต้องกลับไปดูแลบ้านแปลกจังเนาะสิ่งพิเศษประการที่เจ็ดโลกในยุคนั้น ผู้คนจะมีความสะดวกสบายในการเดินทางจะเ,เป็นเช่นนี้ก็เพราะในอดีตชาติีปโระาพระอระงส์ทรงเกิดเป็นพระบรมโอรสธิษฐานทลงทรงเคยสละช้างสละมา้าสละราชรถหรือสละสิ่งที่ใช้เป็นยานผ่านนะสำหรับการเดินทางเนี่ยเป็นทาน โดยที่พระองค์จะทรงทำชน,นิดตลอดระยะเวลา,ยยาก,การสร้างประมีกว่าแปดเสียประสงค์ใคยก็อีกแสนมหากับเพราะฉะนั้นนคำว่าไม่มีรถหรือใครมาตัดคิวอะไรเนี่ยไม่มีไม่มีมีเฉพาะยกคในนี่นี่นี่ที่จะมีอารมณ์จะมาจัดงานตรงกันเนี่ยอย่างชุกระิหกกหระดานไม่มี นี่นะก็มีความพร้อมเรียงกันเลยอย่างดีในยุคน่านี่นี่เนาะคือจะอย่งางไรก็ตามการเดินทางก็สะดวกสบายนี่พระจิตใจของแต่ละคนเป็นบุญเป็นกุศลล้วนๆเลยส่วนใครที่ไม่เคยสละยวดยานพานะไม่เคยสละช้างสละมา้าสละอาราัชรถหรือสละสิ่งที่ใช้เป็นยานพานะ สำหรับการเดินทางเป็นฐาในใแก่ผู้อื่นเลยผู้นั้นก็จะไม่มีสิทธิ์มาบังเกิดร่วมยกสมัยเดียวกันกันกบพระศรีอริยะเมตไตรยอย่างแน่นอนแม้แต่สละปัจจัยอย่างนี้นะจ๊ะเป็นค่ารถค่าอะไรก็ยังเข้าข่ายอันนี้นะจ๊ะยังพอเข้าข่ายนี่จ๊ะเออคือเป็นค่าใช้จ่ายแทนค่ารถอะไรให้คนเดินทางมาสั่งสมบูรณ์ได้ อย่างสะดวกสบายก็ยังเข้าข่ายข้อนี้ข้อที่เจ็ดมีสิทธิที่จะมีหยวดยาพาณะที่สะดวกสบายนี่เนาะสิ่งวิเศษประการที่8โลกในยุคนั้นแผ่นดินจะราบเรียบสม่ำเสมอไม่ขุคระ แล้วว่ารถแบคโฮลือ,ลอรถแล้ว <c oughs> หมดอาชีพร <c oughs> ถไถยรถอะไรานางเนี่ยรถแท็กเตอร์ไม,ไม่ม,นนม,มีนี่จ้ะคนขับรถก็ไม่มีนี่จ้ะไม่มีไม่มีอาชีพเหล่านี้ศูนย์พันอีกเออนี่นะ จะอะไราอเรียบสม่ำเสมอไม่ขุ่ครับเออ <c oughs> ลองสันนิษฐานที่เจ้าว่าที่เป็นเจนี้เพราะนี่นะใครใยถูกนี่นะ,ะเดี๋ยวมีรางวัลอ่ะ,ท, <c oughs> อะทำไมรู้ละ่ะเยุติความไปแล้ <c oughs> หรือว่าถึงทำแล้วยุติหรือว่ายังไงนะเอาเสมอบ้างเนาะใกล้เคียงมากเลยใกล้เกือบทูก 99. 99.99%แปลว,ว่าตก อ่าอ่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์อ่ไอีกครังหนึ่งอ่ะอืมที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะในอดีตชาติที่พระองค์บังเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ร้องรงแผ่เมตตายังสรพสัตทั้งหลายโดยทั่วถึงแผ่เมตตาโดยทั่วถึงคือไม่เลือกที่รักทหลักที่จังเนาะทรงทำอย่างนิสมันเสม,มอปรารถนาสรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขแต่ท่พระองค์จะทรงทำชนิดตลอดระยะเวลาการสร้างบริวิกว่าแปสิประสงค์ไขกับอีกแสนมหากับนี่เนาะ แผ่เมตตาแผ่เมตานี่ไม่ต้องเสียตังนะอืนี่จ้ะส่วนใครแม้็ะต้องแผ่เมตตาไม่ต้องเสียตังนี่แต่ไม่ยอมนี่นะจะขาดความเมตตาไม่เคยแผ่เลยแม้ต้งไม่ต้องเสียตังนี่จะเออแม่ด้วยใจนี่นะ ไม่เคยเลยไม่เคยเลยนะไม่เคยเลยก็จะไม่มีสิทธิ์มาเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระเสียิยะเมตไตรอย่างแน่นอนนอกจากไม่แผ่แล้ว ยังทำใจอีเนาะออืเข็นข้าสิ่งวิเศษประการสุดท้ายอืจะเป็นเรื่องอะไรนี่ อันนี้ยวเรจะต้องไปทบทวนบุญนี่จะ